สวัสดีจ้าแฟนมีตัวตาแว่นทุกทุกคน มามื้อนี้ยายนงสิพามาเบิ่ง ตาแว่น ตีมีด ตอนนี้ เพิ่นก็ตีแล้วเฮ็ด นวด เหล็กเฮ็ดหยัง เจียแล้วนวดแล้วเจียแล้ว มาอยู่ขั้นตอน ขั้นตอนนี้กำลังตะไบนี่ค่ะยายนงมาพามาเบิ่ง ขั้นตอนการตะไบมีด หลังจากที่ ตีมีดขึ้นรูปเป็นมีดแหลมแล้วขึ้นรูปขึ้นร่างเป็นมีดแหลมแล้วก็เอามาเจีย เอามาเจีย เสร็จแล้ว ก็มาอยู่ขั้นตอนการตะไบนี่ขั้นขั้นตอนการตะไบ ตะไบเพื่อให้มันเรียบค่ะนี่ ตะไบเอาคมมีด ตะไบเอาคมมีดตะไบให้มันเรียบให้มันสวยงาม มาเบิ่งขั้นตอนการตะไบเนาะพี่น้อง ตาแว่นบ่ได้ ตี แล้วก็เกลี่ยเอาเราไปสุบเลยบ่ได้บ่แม่นเด้อค่ะ หลังจากตีขึ้นรูปขึ้นรูปขึ้นเป็นรูปร่าง แล้วเป็นทรงมีดแล้วก็เอามา เอามา เจียแล้วเอามาตะไบ หลังจากตะไบแล้วถึงเอาไปชุบ ชุบเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะ ชุบแล้วก็ไป ตะไบแล้วก็ไปชุบ ชุบแล้วถึงเอาไปคัดแล้วถึงนำไปใส่ ทุกชิ้นงาน ทุกชิ้นงานของมีดโต้ตาแว่นทุกชิ้นงานของตาแว่น ต้องตะไบเลยค่ะต้องตะไบทุกชิ้นงาน เพื่อความละเอียดเพื่อความสวยงาม นำไปใส่ นำไปใส่ดี ต้องตะไบให้เรียบก่อน บ่ว่าชิ้นงานอันใดตาแว่นต้องตะไบทุก ทุกอันเลยค่ะ มีดโต้มีดแหลมมีดบางมีดปังตอ ขวานเสียมหยังก็แล้วแต่ละที่เฮ็ดจากมีดโต้ตาแว่นนี่ ต้องตะไบทุกอย่างเลย รับประกันคุณภาพ หลังจากตะไบก็ เฮาก็เบิ่งว่า มันเรียบ มันคมหรือยังตะไบเอาคมเด้อค่ะ
เนี่ย เนี่ย ไปไป
ตะไบจนได้ที่พุ่นล่ะค่ะจนว่า คม ถึงที่
เนี่ย
แฟนๆที่เห็นแล้ว ต้องการมีดแหลม ใบส่งใบข้าวส่งใบจำปาส่งปลารส ก็โทรมาหาตาแว่นได้ที่ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง อยากได้มีดโตมีดอยากได้มีดโตมีดตัดอ้อยมีดหยังก็แล้วแต่เด้อค่ะโทรมาได้ เห็นแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ เห็นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มีดโต้ตาแว่นนี่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ยายนงก็สิพามาเบิ่งส่ำนี้ละ มื้ออื่นอย่าลืมติดตาม คลิปต่อไปมื้ออื่น ตาแว่นสิตีอันใดให้เบิ่งอย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องว่าคลิปต่อไปตาแว่นสิเฮ็ดอันใด ไปเบิ่งตาใบแล้ว นะคะ อันนี้คือทรง ใบข้าวนี่ค่ะ นี่ตะไบแล้วได้คมแล้วก็จะเอาไปชุบ หลังจากตะไบแล้วก็จะไปชุบ ชุบแล้วก็มาคัดก็เอาไปใส่งานได้เลย สำหรับมื้อนี้ ยายนงพาเบิ่งมาพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า